เก็บแรงไว้แบ่งกี้ว่ามึงว่ามึง เหยียดผมมายืนอยู่เหมือนไม้โตไม่เล่า ตั้มปีพ่อดัดเปรียกันแหละ เอาเอาเอา เอา วายนวดวายตั้มก็กันนู่นนะ นวดนี่นวดจริงรีด กูก็ว่าเป็นที่ระลึกสักเส้นแน่ๆก็ได้มาวัดตุงล่วง ต่อได้ติดเครื่องเล่า มาแกงแบบว่ากูตาได้ไหม ดอก มาอยู่ในเปือนตอนนวดอยู่ เร็ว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  เร็วเร็ว มึงรอจะบุญแกว่ากูนี่คนใจร้อน นี่กูเย็นลงกันแล้ว ถ้าไหวนี่ยังอยู่แกกูกูต้องกลับไปติดร่างแล้ว ถอยไปทำไมต้องอันแลพี่เลี้ยง ทำความว่าเคยติดร่างแล้วติดร่างคดีหลักแม่ก้อยก็ได้ ติดร่าง ไรหลักกี่อย่างก็ดี ทำความว่าเคยติดร่างแล้ว ประสบการณ์ ยี่สิบปีเต็มๆแต่กูอยู่ในร่าง ก็ยี่สิบปีกว่าไม่ใจไรหลักกี่อย่างแล้วต้องไรค่าแล้วกูว่า ไม่กูไม่กลัว ไม่กลัวใจแกเจียงห้องลงเปือ ไม่กลัว ใจนี่ยังอยู่แกกู กูต้องกลับไปติดร่างพอกูติดร่าง เมียได้เปือนกูไม่เอา นะเพราะฉะนั้นควักปืนไว้ก่อน นะ คว้าไว้ก่อน คว้าไว้ก่อน เออมึงคนใจร้อนอย่าตื้อปืนแป๊บ คนปกปืนคนตื้อปืนต้องใจเย็นๆเออ มึงยิงไงเปลี่ยนตายมาได้ได้ไหมแป๊บ คว้าไว้แก่กูเนี่ยนะเออคว้าไว้แก่มึงเออปืนมึงไว้แก่กูแล้ว เราจึกปันปลื้อรู้สึกว่าสตันไปสิบวิ เราเปือนจากปืนต่อหน้ากูยอมรับว่าตกใจเล็กน้อยถึงปานกลาง ความตกใจก้องไอ้เสื้อทองกลางเร็ก เก้าจุดห้า ริกเตอร์ไล่ อาจจะมีการอัปเตอร์ช็อคเล็กน้อย แต่ตอนนี้มาแล้วอัน เพราะปืนมันเป้าไว้กวักอยู่แก่พี่นู้นเร็ว ปืนแกมันไม่มีเลยกูหลักแทงไงต่อเดียว